สวัสดีค่ะกลับมาพบกับจักจั่นจาก Channel We Did It นะคะ เมื่อวานนี้มีคนถามเข้ามานะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆ ต้องขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะคะ เขาถามมาว่าอยากรู้ว่าทำไมเวลาเราเอาคิงออกไปตีคนอื่นนะคะ แล้วคิงเนี่ยไปสู้กันตัวต่อตัวทำไมคิงของเราถึงแพ้ทั้งๆที่เลเวลของเรามากกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยนะคะ หลังจากที่ได้รับคำถามมาแล้วนะคะ จันก็พยายามไป search หาในบล็อกของ Clash of Clans นะคะว่า คิงหรือว่าฮีโร่เนี่ย same level นะคะ ถ้า attack กันเองแล้วเนี่ย มันจะมีเปอร์เซ็นต์ได้เปรียบเสียเปรียบกันยังไงบ้าง ซึ่งจันยังหาข้อมูลไม่เจอ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลตรงส่วนนี้ที่เชื่อถือได้นะคะ ก็ใส่ลิงก์บอกจันไว้ข้างล่างด้วยนะคะ จันจะได้เข้าไปอ่านหรือว่าเข้าไปดู แล้วก็จะได้เอามาอธิบายเพิ่มเติมให้เพื่อนๆคนอื่นเข้าใจนะคะ แต่ว่าณตอนนี้ในเมื่อเราไม่มีข้อมูลดิบจากที่อื่นนะคะ เราก็มาทดลองกันดูแล้วกันนะว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเอาคิงมาตีกันตัวต่อตัวเนี่ย จะได้ผลเป็นยังไงบ้างนะคะ และเหมือนเดิมนะ เราควรจะต้องใช้สมองกันนิดนึงนะคะ <laughs> ก่อนที่จะไปดู replay นะคะ ให้เพื่อนๆเขียนคำตอบทายกันมาค่ะว่า ถ้าคิง queen ตัด queen ไปก่อน <laughs> ถ้าคิงเลเวลเดียวกันนะคะ ตีกันนะคะ ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะคะสู้กันแบบตัวต่อตัวนะ ของเราหรือของเขาชนะนะคะ ตอบมาเลยนะ โอเคเขียนยัง 1 2 3 งั้นไปดู replay เลยนะคะ รอบแรกนะคะ จันปล่อยคิงมาตรงนี้นะคะ สังเกตดูนิดนึง จัน pause ให้ดูนะคะ คิงของเราพอลงมาจุดนี้นะคะ สิ่งก่อสร้างที่อยู่ใกล้ตัวของเขาที่สุดก็คือฐานนะคะ ฐานที่คิงยืนนะคะ ดังนั้นแทนที่เขาจะเข้าไปสู้กับคิงของคู่ต่อสู้เนี่ย เขาดันไปฟันที่ฐานก่อนนะคะ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ฟับ นี่ไงล่ะ มันก็เปิดโอกาสให้คิงของคู่ต่อสู้นะคะ มาฟันคิงของเราฟึบลงไป1ดาบนะคะ เลือดของคิงเราก็เลยแบบลดลงไปนิดหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ชุลมุนเลยจ้านะ เด็กช่างตีกัน <laughs> แลกดาบกันอย่างไรครับ ฟึบ ฟึบ คนละดาบ2ดาบนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าคิงของเรานะคะ เลือดลดเร็วกว่านะคะ แล้วก็ยืนดูดาวไปในที่สุดนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเกิดจากความผิดพลาดตอนที่ลงทหารด้วยนะคะ เนื่องจากว่า จันลืมคิดไปว่าเขาอาจจะไปฟันที่ฐานของคิงก่อนนะคะ ไม่ได้ฟันที่ตัวคิงนะ ดังนั้นคิงของเราเลยเสียเปรียบนะคะ โอเคในยกที่2นะคะ จันจะลองปล่อยคิงเนี่ยไม่ให้ใกล้สิ่งก่อสร้างอื่นๆเลยนะคะ ให้ลงไปตรงตัวของคิงของคู่ต่อสู้นะคะ ในคิงของเขานะ <laughs> อย่างงนะ ทดไว้ในใจคิงเขากับคิงเรานะคะ เดี๋ยวลองปล่อยใหม่นะคะ เอาให้แบบใกล้ๆตัวคิงของเขาเลยนะคะ ดูว่ายกที่2ใครจะชนะนะคะ เอาละค่ะมาถึงยกที่ 2 แล้วนะคะ รอบนี้ต้องเล็งดีๆนะ อย่าปล่อยคิงให้ไปใกล้สิ่งก่อสร้างอื่นนะ ต้องแบบปล่อยกุ๊กลงไปบนหัวของคิงเขาเลยนะคะ โอเค 1 2 3 ปล่อยเลย ลงมาแล้ว ทีนี้จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ ฟันดาบลงมาพร้อมกันเลยนะ เอฟเฟกต์ตอนนี้นี่สวยงามมากนะจะบอก <laughs> พอถูกฟันปุ๊บนี่เลือดกระจายออกมาเป็นสีทองนะคะเนี่ย อันนี้เป็นเสน่ห์น่ารักน่ารักของเกมนี้นะคะ ไม่รุนแรงนะ เลือดแบบไม่สาดกระจายเป็นสีแดงนะคะ หมัดแรกนะคะ ลงพร้อมกันนะคะ 2 3 ก็ลงใกล้เคียงกันนะคะ ฟันกันคนละดาบ2ดาบ ฟึบ ฟึบ ใคร จะชนะ เดี๋ยวนะ ของเราเป็นฝ่ายไหนนะ ตัวขวาเนาะ เย้ เอาละสิพี่น้อง เห็นไหมคะว่า ถ้าเราลงคิงดีๆนะคะ ให้คิงของเราเนี่ยไปใกล้ตัวของคิงคู่ต่อสู้นะคะ เราได้เปรียบด้วยการลงดาบก่อน เราก็จะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะคะ อันนี้ต้องบอกไว้นิดนึงนะคะ วงเล็บไว้ว่าเราจะไม่กด ability พลังนะ เนื่องจากว่าถ้ากด ability พลังเนี่ย ยังไงเราก็ชนะ เพราะว่าเราจะเสกลูกน้องออกมาช่วย ถูกไหมคะ อันนี้คือเราทำในเคสที่ว่าสู้กันแบบตัวต่อตัวนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้มาดูในเคสที่ใกล้เคียงกับที่เขาถามมาบ้างนะคะว่า ถ้าเกิดว่าคิงของคู่ต่อสู้เลเวลน้อยกว่าเรานะคะ แล้วคิงของเราเดินแบบมั่วซั่วไปเจอเข้าเนี่ย ทำไมคิงของเราตีกันแล้วถึงของเราถึงไม่ชนะ ดังนั้นจันจะปล่อยแบบห่างๆนิดนึงนะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะเลือกไปตีอะไรนะคะ ลองดูนะ ก็ตามธรรมชาติเลยนะ สัญชาตญาณของคิงเรานะคะ ชอบไปตีที่ฐานก่อนนะคะ ดังนั้นก็เลยจะเสียเปรียบอยู่นิดนึงนะ ลองดูนะคะ เห็นไหมคะว่าถึงแม้ว่าคิงของเรานะคะ จะเลเวลสูงกว่าก็ตามนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าช่วงที่เขาเดินไปครั้งแรกเนี่ย เขาไม่ได้ฟันที่ตัวของคิงเลยนะคะ แต่ว่าไปฟันที่ฐานก่อนเนี่ย ของเราก็ตายอยู่ดีนะคะ อันนี้ก็ตอบคำถามแล้วเนาะว่าจริงๆไม่ใช่ว่าคิงเลเวลเดียวกันนะคะ แล้วสู้กันเนี่ยของเราจะแพ้ไม่ใช่ มันขึ้นอยู่ว่าจังหวะที่เดินไปนะคะ เขาเลือกไปฟันอะไรก่อน ซึ่งโดยปกติ AI หรือว่าตัวสมองกลนะคะ ของทหารที่เขาแบบ กำหนดมาให้ที่เกมกำหนดมาให้นะคะ เขาจะกำหนดให้คิงเนี่ยฟันอะไรที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดก่อนนะคะ ดังนั้นพอจันปล่อยอย่างเงี้ย จันปล่อยอย่างนี้คือเลือกตามสถานการณ์เหมือนสถานการณ์จริงนะ เวลาที่คิงเราเดินเตะเตไปเรื่อยๆ นางก็จะเจอแบบถังทองบ้างถังน้ำม่วงบ้าง ก็จะฟันอันนู้นอันนี้ไปเรื่อยเปื่อย คิงคู่ต่อสู้เนี่ยพอเห็นปุ๊บเดินเข้ามาสับหัวคิงเราก่อนนะคะ ดังนั้นถึงแม้ว่าคิงเราจะเลเวลมากกว่า แต่ถ้าไม่ได้เป็นฝ่ายเปิดก่อนก็แพ้อยู่ดีนะคะ โอเค เดี๋ยวรอบนี้นะคะจันจะลองปล่อยคิงมาใกล้ๆใกล้ๆคิงเห็นไหมคะ สังเกตนะ ทีเนี้ยเขาเงื้อมดาบฟันพร้อมกันนะคะ เคสแบบนี้ก็แน่นอนว่าของเราน่าจะเป็นฝ่ายชนะเนาะ เพราะว่าอันแรกที่เรา test ไปเนี่ยคิงเลเวลเท่ากันนะคะ แต่ถ้าเลือกฟันพร้อมกันเราชนะอยู่ดีนะคะ เคสนี้ก็เหมือนกันนะคะ คือถ้าเกิดว่า เปิดก่อนได้เปรียบอะนะคะ พูดอย่างนี้เลย ก็มาดูจากสถานการณ์จริงแล้วกันนะคะ โดยปกติแล้วเวลาที่เราปล่อยคิงเข้าไปนะคะ หรือว่าปล่อยทหารเข้าไปเนี่ย ถึงแม้ว่าคิงของคู่ต่อสู้จะอยู่ริมริมรั้วก็ตามนะ แต่ว่าใกล้ๆคิงเนี่ยมันมักจะมีสิ่งก่อสร้างอื่นๆอยู่นะคะ อย่างน้อยๆก็คือฐานของคิงเองเนาะ ดังนั้นทำให้พอเราปล่อยคิงของเราไปเนี่ย คิงของเรานางไม่ได้ถูกโฟกัสมานะคะ ว่าจะต้องฆ่าคิงของคู่ต่อสู้เท่านั้นไม่ใช่นะคะ แต่ว่านางเจออะไรใกล้ตัวเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยนางเจออะไรใกล้ตัวนางก็จะแบบเข้าไปฟันก่อนนะคะ ก็จะไม่ใช่ว่าวิ่งเข้าไปฆ่าคิงของศัตรูให้เท่านั้นนะคะ แต่ว่า คือเวลาที่ถ้าคิงของศัตรูนะ เริ่มเข้ามาฆ่าทหารของเราเมื่อไหร่ นั่นแหละมันจะเป็นการดึงความสนใจของคิงเรานะคะ ให้วิ่งเข้าไปหาคิงของคู่ต่อสู้ แต่ในเคสที่แบบ คิงของเขายังไม่ได้มาทำอะไรทหารเราเลยเนี่ย คิงของเราก็จะไม่สนใจนะจ๊ะ ก็จะฟันอะไรของนางไปเรื่อยเปื่อยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ทดลองละกันนะคะว่า เนี่ยแหละมันเป็นแบบนี้นะคะ จันไม่ได้ confirm ว่า ผลจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ 100% หรือเปล่า แต่ว่าจันก็ลอง test ดูแล้ว มันก็ ประมาณนี้แหละนะคะ ก็เพื่อนๆก็เอาลองไป test ดูนะ ถ้าเกิดว่าใครมี 2 ID นะคะ แล้วก็คิงของทั้ง2บ้านเนี่ยฮีโร่ใกล้เคียงกันนะคะ ลองเอามาสู้กันเองตัวต่อตัวดูนะคะ ว่าผลออกมาเป็นยังไง แล้วก็คอมเมนต์บอกจันด้วยนะคะ แล้วก็ที่ตอนแรกจันให้ทายเอาไว้ว่าถ้าคิงเลเวลเท่ากันสู้กันใครจะชนะ ใครตอบถูกบ้าง ยกมือขึ้น <laughs> ใครตอบถูกก็ยินดีด้วยนะคะ แสดงว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า หัวคิดดีมากๆนะคะ ใครตอบผิดไม่เป็นไรนะ ถือว่าคุณเป็นคนที่ ซื่อสัตย์นะคะ ไม่แอบดูคำตอบก่อนนะคะ ก็เอาไว้ร่วมสนุกกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับคำถามดีๆที่มีสาระนะคะ ที่ส่งเข้ามาทำให้เพื่อนๆคนอื่นก็ได้รับประโยชน์ไปด้วยนะคะ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้หมดเลยนะคะ อกหักรักทุด พูดใหม่ อกหักรักคุดตุ๊ดเมินอะไรก็ปรึกษามาได้ทุกอย่างนะคะ ห้ามปรึกษาอยู่แค่เรื่องเดียวคือเรื่องเงิน รวมถึงคำถามที่เกี่ยวกับส่วนตัวเช่นพี่อยู่ไหนขอไลน์หน่อยอะไรงี้พวกนี้ไม่ต้องถามนะคะ ไม่ตอบนะ คือถามว่าทำไมไลน์ถึงไม่ให้ก็เนื่องจากว่าจันไม่ได้เล่นไลน์นะคะ แม้แต่ Facebook ยังไม่ค่อยได้เข้าเลยอะนะ ก็เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยเล่นเทคโนโลยีอะไรพวกนี้นะคะ โอเค ก็อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็เขียนบอกไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่แวะมารับชมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จันด้วยนะ สวัสดีค่ะ